สวัสดีครับผมอัฐพลแก้วอาษาครับผม
สวัสดีครับผมอดิศักดิ์ ตั้งพูลเจริญนะครับผม
สวัสดีครับผมสถาพรวีระเชื้อครับ
ก็ ดีใจครับที่ได้ มาแข่งรายการ ยี่สิบห้า ชั่วโมงครับเป็นการรอคอยที่ ถือว่าดีครับก็จริงๆใฝ่ฝันมานานที่อยากจะแข่ง Endurance ยี่สิบห้า ชั่วโมงนี้ครับเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งครับเพราะว่ายังไม่เคยแข่งรายการ Endurance ที่นานขนาดนี้นะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีฮะแล้วก็เตรียมตัวมาค่อนข้างดีครับ พร้อมมากครับ ยี่สิบห้า ชั่วโมง
อ่าก็การแข่งขัน ยี่สิบห้า ชั่วโมงก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ ท้าทายและตื่นเต้นมากเลย ก็ใฝ่ฝันอยากขับมานานแล้วอะไรแบบ ใช้เวลานานๆแบบนี้ แล้วก็เป็นอะไรที่ฝึก ศักยภาพเราไปด้วย แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับการขับ แล้วก็ได้รู้จัก อะไรหลายๆอย่าง ก็ขอบคุณนะครับที่ว่า นายเล็งเห็นตรงนี้นะครับ เพื่อที่ได้พัฒนานักแข่งเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ให้ได้ สมัครขับ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ก็ขอบคุณ มากเลยนะครับ
แล้วก็ การเตรียมตัวของ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนี้เป็นความท้าทายของเรา สาม คนด้วย แล้วก็ผมด้วยรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ขับ ยี่สิบห้า ชั่วโมงครั้งแรก แล้วได้วัดระดับตัวเองด้วยครับ แล้วก็มีนักขับต่างชาติในทีมด้วย ทำให้เป็นความท้าทายของเราของเราด้วยครับ รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ ก็อยากจะ ฝาก เชียร์ทีม B-Quik ด้วยครับ กับนักแข่งไทยแล้วก็รวมนักแข่งต่างชาตินะครับ ขอบคุณครับผม